ห้ามดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในช่วงลดน้ำหนักจริงๆเหรอ จริงๆก็ไม่ได้เป็นเครื่องดื่มต้องห้ามขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าถ้าดื่มแอลกอฮอล์ในช่วงลดน้ำหนักเนี่ยจะทำให้มีผลในการลดไขมันส่วนเกินได้ช้าลง หรืออาจจะไม่ได้ผลเลย วันนี้เรามาดูเรื่องนี้กันครับ เกิดมา Health สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการเกิดมา Health นะครับ วันนี้ EP ที่ 14 แล้วนะครับ คุณอยู่กับแชมป์รัฐพล โสพลธรรมกิจครับผม ก็ใกล้เข้าสู่ช่วงเทศกาลเฉลิมฉลองปลายปีกันเต็มที่แล้วนะครับสำหรับคนที่อยู่ในช่วงลดน้ำหนัก diet plan นะครับก็มีคำถามเข้ามาเยอะเลยว่าเอ๊ะในช่วงลดน้ำหนักเนี่ยจะสามารถดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้หรือเปล่า จริงๆก็ไม่มีอะไรต้องห้ามหรอกครับสามารถดื่มได้นะครับ แต่ว่านะครับการลดน้ำหนักเนี่ยก็อาจจะได้ผลช้าลงนะฮะและนะครับถ้าดื่มปริมาณมากเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ผลจะเพิ่มน้ำหนักด้วยซ้ำไปนะครับ เจ้าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในบ้านเราเนี่ยนะครับเวลาที่เราทานเข้าไปเนี่ยสิ่งที่เราได้รับเข้าไปด้วยเนี่ยก็คือแอลกอฮอล์นะฮะหรือเอทานอลนะครับหรืออีกคำหนึ่งรู้จักกันก็เอทิลแอลกอฮอล์นะฮะซึ่งเป็นสารกดประสาทชนิดหนึ่ง ซึ่งไม่ว่าจะเป็นเบียร์เป็นเหล้าเป็นไวน์เป็นแชมเปญเป็นเหล้ารัมนะครับค็อกเทลต่างๆบรันดีโซจูสาโทหรือยาดองต่างๆเนี่ยนะครับสิ่งที่กินเข้าไปด้วยเนี่ยแล้วเราได้รับมันมาเนี่ยก็คือตัวแอลกอฮอล์นะครับเครื่องดื่มแต่ละประเภทนะครับจะมีแอลกอฮอล์อยู่เยอะอยู่น้อยเนี่ยก็จะเขียนอยู่ข้างฉลากแต่บางทียาดองก็จะไม่มีถูกไหม
Wow.
ในข้างฉลากเนี่ยเขาจะเรียกว่า A B V นะครับหรือแอลกอฮอล์ by volume นั่นเองนะแต่ละชนิดถ้าเปอร์เซ็นต์แอลกอฮอล์สูงนะครับก็แสดงว่ามีปริมาณแอลกอฮอล์อยู่เยอะนะครับถ้ามีอยู่น้อยก็แสดงว่ามีปริมาณแอลกอฮอล์อยู่น้อยแต่ไม่ได้หมายความว่า ABV ต่ำๆทานแล้วจะไม่เมานะครับเพราะว่า ABV ต่ำๆเนี่ย เวลาทานเนี่ยเราอาจจะทานในปริมาณที่เยอะสุดท้ายแล้วเนี่ยอาจจะทานมากกว่าและได้รับปริมาณมากกว่าเครื่องดื่มที่มี ABV สูงๆ เจ้าแอลกอฮอล์1กรัมนะครับที่เราบริโภคกินเข้าไปเนี่ยครับให้พลังงานถึงประมาณ 7 กิโลแคลอรี่เลยนะครับถ้าเทียบกับสารอาหารประเภทอื่นนะครับคาร์โบไฮเดรต4 กิโลแคลอรี่นะครับโปรตีน 4 กิโลแคลอรี่ส่วนไขมันนั้น 9 กิโลแคลอรี่จะเห็นว่านะครับแอลกอฮอล์1กรัมนะครับ ให้พลังงานนะครับเกือบเกือบเท่าน้องไขมัน 1 กรัมเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นนะครับไวน์ปริมาณ1 drink นะครับหรือประมาณ 150 ซีซีเนี่ยก็จะมีแอลกอฮอล์อยู่ประมาณ 14-15 กรัม ดังนั้นนะครับไวน์นะครับ1 drink เนี่ยให้พลังงานเท่ากับข้าว 1 ถ้วยเลย
Wow.
แต่พลังงานที่ได้จากแอลกอฮอล์นะครับ1กรัมต่อ 7 กิโลแคลอรี่เนี่ยเรียกว่าเป็น empty calorie หมายความว่าพลังงานที่ได้มานะครับแทบจะไม่มีสารอาหารอะไรอยู่เลย เขาเลยเรียกว่า empty calorie ซึ่งแตกต่างจากสารอาหารทั่วไปนั่นเอง แม้ว่าแอลกอฮอล์เนี่ยจะมีพลังงานสูงนะครับแต่ร่างกายก็ไม่ได้ถือว่าเป็นสารอาหารนะครับแต่ว่าถือว่าเป็นสารแปลกปลอม หรือเป็นสารพิษเลย เพราะฉะนั้นเวลาที่เราทานเข้าไปนะครับ สิ่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือร่างกายจะพยายามขับนะครับเจ้าสารพิษนี้ออกจากร่างกาย เวลาที่ร่างกายเรานะกำลังย่อยสลายนะครับไขมันส่วนเกินเพื่อที่จะลดน้ำหนักอยู่นะครับพอมีน้องแอลกอฮอล์เข้ามานะครับร่างกายก็จะหยุดกระบวนการทุกอย่างนะครับและระดมสรรพกำลังนะครับทรัพยากรทุกอย่างที่มีนะครับมาช่วยกันขับนะครับผลักดันแอลกอฮอล์เนี่ยออกจากร่างกายก่อนนะครับและมีการศึกษากันมาเลยนะครับว่าใช้เวลานานเท่าไหร่นะครับก็แล้วแต่ขนาดตัวของผู้ที่ดื่มแอลกอฮอล์นะครับเพศนะครับอายุนะครับและปริมาณที่ดื่มเข้าไปแต่โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยใช้เวลาถึงประมาณ 25-36 ชั่วโมงนะครับก็คือ 1 วันถึงวันครึ่งกันเลยนะครับที่น้องไขมันนะครับแทนที่จะถูกย่อยสลายไปนะกลับถูกแอลกอฮอล์นะครับลัดคิวซะงั้นไขมันส่วนเกินที่รอคิวที่จะถูกเผาผลาญอยู่นะครับก็เลยต้องรอและรอต่อไปนะครับและทำให้ไม่ได้ถูกย่อยสลายสักทีสุดท้ายก็เก็บเป็นไขมันสะสมนะครับมันก็เลยเป็นเหตุผลนะครับว่าทำไมนะครับคนที่ดื่มแอลกอฮอล์บ่อยๆนะครับผลของการลดน้ำหนักถึงไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่หรือในกรณีที่ดื่มจำนวนมากนะครับการลดน้ำหนักครั้งนั้นก็จะไม่ได้ผลเลยครับผมแต่ว่านะครับเกิดมา Health ก็เข้าใจแหละครับว่าบางทีหน้างานมันไม่ได้จริงๆนะครับว่าเฮ้ยมันจะต้อง ดื่มนะครับปริมาณเล็กน้อยเพื่อเข้าสังคมหรือเพื่อทำงานหรือเพื่อสังสรรค์นะครับตามเทศกาลนะครับก็เอาเป็นว่าถ้าจำเป็นนะครับถึงตาจนจริงๆนะครับทำยังไงนะครับข้อ1นะครับวางแผนการกินการรับพลังงานในวันนั้นนะครับถ้าเราจะต้องไปกินพลังงานเพิ่มจากแอลกอฮอล์นะครับวันนั้นเราก็ควร balance แคลอรี่ต่อวันเนี่ยให้น้อยลงนะครับเพื่อที่ตอนเย็นเราจะได้มีโควต้าในการรับแคลอรี่มากขึ้นข้อ2นะครับจำกัดปริมาณการดื่มอย่าดื่มเยอะเกินไปนะครับจะได้ไม่รับพลังงานส่วนเกินข้อ3ครับเจือจางแอลกอฮอล์ลงด้วยการดื่มน้ำเปล่าบ่อยๆนะครับช่วยให้ตับของเราเนี่ยขับแอลกอฮอล์ออกจากร่างกายได้ง่ายมากขึ้นข้อ4นะครับข้อสุดท้ายนะครับลดปริมาณหรือเลี่ยงการทานกับแกล้มเพราะว่าจะเป็นการรับปริมาณพลังงานที่เยอะเกินไปซึ่งส่วนใหญ่กับแกล้มก็จะเป็นทั้งของมันและของทอดครับผม ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ EP นี้นะครับเกิดมา Health EP ที่ 14 นะครับช่วงใกล้เทศกาลนะครับก็อยากให้ทุกคนรักษาสุขภาพนะครับถ้าดื่มแอลกอฮอล์นะครับก็ระมัดระวังขับรถปลอดภัยนะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามเกิดมา Health ใน EP ถัดไปจะเป็นเรื่องอะไรอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และคอมเมนต์กันมาได้ว่าอยากรู้เรื่องเกร็ดสุขภาพใดๆในรายการเกิดมา Health นะครับกับเคล็ดสุขภาพที่สามารถทำได้ที่บ้านง่ายๆแล้วเจอกัน EP ถัดไปครับบ๊ายบายครับ